สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไป สำบายดีกันสุขคนสุขคนพี่น้องทักทายพี่น้องจ้ายายบนสิไปใส่มื้อนี่ ส่งของคือเก่าพี่น้อง จะไปส่งของจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง สิไป มอเตอร์ไซค์คู่ชีพ มันจังซี่ล่ะเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้มันคือเป็นจังซี่ เอากระเป๋าก่อนพี่น้องลูกหลานกับ แม่มันหล่อหนีแล้วเอาขี่ซาเล้งไป ขี่ซาเล้งไป บัดนี้ยายบนไปโฮมบุญมาเมื่อเช้านะคะพี่น้องไปโฮมบุญมาเมื่อเช้าบัดนี้ก็ ส่วนสิแล้วนั่นแล้วนี่เนาะหลายอย่างหลายแนว มาแต่งของแต่งหยังแพ็คของแพ็คหยังแล้วก็สิ เอาของไปส่งบัดนี้พี่น้องสิเอาของไปส่ง เขาก็สิไปหลายอย่างนะคะ สิไปหลายอย่างหลายแนวพี่น้องสิไป เบิ่งเงิน YouTube นำนะคะไปกดเงิน YouTube ไปใส่หนี้พี่น้องสิไปใส่ ค่าหน้าไปใส่สินเชื่อบริษัทสินเชื่อ ค่าหน้าให้พี่สาวที่ว่าผ่อนเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็จะไปจ่ายค่าไฟ นะคะค่าไฟฟ้าก็600กว่าบาท เหลือค่าน้ำประปานะคะน้ำประปายังมา เราก็จะไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตก็800กว่าบาท ค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตสิไปจ่ายค่าหน้า นะคะกับสินเชื่อบริษัทสินเชื่อที่พี่สาวเพิ่นเอาไปจำนองไว้ แล้วก็ จะไปซื้อกระปุก นะครับกระปุกมาบรรจุ ปลาร้านะคะปลาร้าบองของเฮาพริกปลาทูของเฮา แล้วก็จะ โอ้จักสิอธิบายจั่งใดพี่น้องหลายอย่างธุระหลายแนวเลยมื้อนี้นะคะเอาจังใดก็ เดี๋ยวไปฮอดตลาดเดี๋ยวยายบนสิถ่ายให้เบิ่งนะคะมื้อนี้เงิน YouTube ของเฮานะคะเงิน YouTube นี่ เขาโอนมาตั้งแต่คืนตั้งแต่วันที่21นะคะพี่น้องแต่ว่ามันมาติดเสาร์อาทิตย์ก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะ เดี๋ยวยังไงยายบนจะไปลองเบิ่งแล้วก็จะเอาไปใส่ใจ ค่าไฟค่าโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ จะไปธุระหลายแนวนะคะจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ไปไสไกลบ่นะคะพุ่นละ อำเภอเมืองยางนะคะก็10กว่ากิโลนะคะพี่น้อง10กว่ากิโล อากาศเป็นยังไงมื้อนี้อากาศเริ่มร้อนนะคะพี่น้องอากาศร้อนขึ้นมาแล้ว อากาศร้อนแล้วนะคะตอนนี้ เอาละเดี๋ยวยายบนกะ จะไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวฮอดพุ่นจังไดเดี๋ยวจังค่อยว่ากันในถึงในยายบนไทยเบิ่งว่าตลาดตะลีมันเป็นยังไงเนาะอำเภอเมืองยางพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันนะคะเดี๋ยวยายบนไปขึ้นรถก่อน มาฮอด ตลาดแล้วนะคะสิเข้าทางเข้าตลาดเลยเบิ่ง ยายบนไทยดอกจานให้เบิ่ง เห็นบ่มันจะย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะดอกจานกำลังบานเลยพี่น้อง เนาะ ดอกจานกำลังบานนั่งข้างทางเนาะ เดี๋ยวยายบนสิพาเข้าไปเบิ่งในตลาด อ๋อ จ้าพี่น้องตอนนี้เรามาถึง อำเภอเมืองยางเรียบร้อยนะคะพี่น้องจ๋ามาฮอดอำเภอเมืองยางเรียบร้อยยายบนจะลองเช็คเบิ่งเงินนะคะว่าเงินมันเข้าบ่ มาถึงแล้วนะคะ ที่อำเภอเมืองยางของเฮานะคะพี่น้องมันจะมีนะคะมีตู้ ATM อยู่3ตู้นะคะจะเป็นตู้ของ กรุงไทยแล้วก็ กสิกรนะคะแล้วก็จะเป็นของธกสนะคะอันนี้เป็นร้านขายปลีกขายส่ง นะคะสินค้าเนาะ เดี๋ยวยายบทจะลองเช็คดูนะคะว่า เงินของเราจะเข้าหรือไม่ นะคะพี่น้อง ยายบทให้ถ่ายรอบๆก่อนกรุณารอสักครู่อันนี้เป็นร้านขายอาหารนะคะ หลังจากเราใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว ก็จะถามมึงยอดเงินนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเงินเข้าเรียบร้อยยายบนก็จะทำการ กดเงินนะคะ ก็จะทำการกดเงิน ยายบนจะเอาออก10,000นะคะพี่น้อง ก็รอรับเงินได้ คือเงินเข้ามานะคะเกือบ20,000นะคะเกือบ20,000นะคะเราได้เงินเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง กดเอาใบพิมพ์ เดี๋ยวจะได้ไปชำระหนี้ตามกฎหมาย โอเคเรียบร้อยนะคะพี่น้องได้เงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายบนจะพาไป ใส่ดีใส่สินไปส่งของผลรถมอเตอร์ไซค์คู่ชีพของยายบนจอดอยู่ผลพี่น้อง โอเคเนาะ มันมีคนถ่ายให้ถ่ายเองพี่น้องถ่ายเอง รถมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ เป็นร้านขายของส่งนะคะทั้งปลีกและส่งนะคะอำเภอเมืองยางเดี๋ยวบัดนี้เขาจะไปต่อที่ นะคะจะไปต่อที่ไปรษณีย์แล้วก็ไปจ่ายค่าไฟแล้วก็ไป ร้านสินเชื่อนะคะพี่น้องอ่ะไปพี่น้อง
มีใบเสร็จ
จ้าพี่น้องนี่ยายบุญมาฮอดไปรษณีย์อำเภอเมืองย่างแล้วนะคะน้องมันกำลังจัดของนะคะกำลังจัดของเตรียมจะเอาไปส่งที่ไปรษณีย์ใหญ่ที่ชุมพวงนะคะเนี่ยมันแยกออกมาจากชุมพวงเนาะของเฮาเนาะ
บ้านเฮาใส่น้ำกันเบิดอะสามไป
อ้าวสามไปรษณีย์จะเป็น เมืองย่าง ชุมพวงแล้วก็อีหยังอีก
ลำทะเมียนใช้
ลำทะเมนชัย
ใส่ไปรษณีย์ไอ้ชุมพวงน้ำกัน
นะคะใส่ไปรษณีย์ชุมพวงน้ำกันคือศูนย์ใหญ่เวลาของจะไปจะมาก็ต้องเอาไปคัดแยกที่อำเภอชุมพวงก่อนนะคะเราค่อยคัดแยกมาตามสาขาย่อยนะคะอันนี้เป็นของอำเภอเมืองย่างนะคะยายบนมาธุระก็คือตรงมาตรงนี้นะคะ
สิลงหันก่อน
ก็ได้รับ บริการจากน้องม่อนอย่างประทับใจรวดเร็วทันใจนะคะไปรษณีย์ไทยผู้ใดสั่งมาบ่ผิดหวังนะคะบ่เกินช้าสุด3 วันแม่นวัน
ครับ
บ่เกินนั่นเนาะแต่ว่าส่งมือนี่มืออื่นเขาก็แจ้งมาแล้วยายได้รับของแล้วเด้อโอเคเลยนะคะฮอดเร็วเอาบัดนี้เสร็จแล้วตรงนี้เราเยอะบทไปต่อไปดิพี่น้องมันหลายหลายหลายบอนนะคะสิไป
ครับ หลายธุรกรรมเตือน หลายอย่างที่แนวเฮ็ดอะ
<laughs> บอนจ่ายไฟเสียค่าไฟพร้อมแล้วก็จะไปสินเชื่อน้ำโอ้ยหลายบอนพี่น้องอ่ะซ้ำนี่เนาะ ส่งแล้วเด้อของเด้อเรียบร้อยนะคะ FC ที่สั่งของมารอรับได้นะคะอันคนที่สั่งมาก่อนน่ะที่ส่งกับไปรษณีย์กับหมู่บ้านของยายบุญนี่ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ก็เป็นของมือว่านกับมือเช้านี่นะคะที่เขารับออเดอร์ไว้มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องไปต่อแล้วบ๊ายบาย วันนี้เขาก็มา ทำธุระเสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิม มาร้านเดิมพี่น้องมาร้านเดิมมาหาซื้อของใส่ ใส่ล่ะน้ำยาขัดพื้นอยู่ตรงไหนเอ่ย เอาน้ำยาขัดพื้นกันพี่น้อง ยาขัดพื้น มาจิคลีน มาจิคลีนมีแต่กลีนนี่มาจิคลีน แล้วก็ ยังอีกเนาะบัดนี้ลูกสาวสั่งอีหยังแน่เนาะ มาจิคลีนมาซื้อของใส่พี่น้อง ซื้อของใส่ นี่สเปรย์ดับกลิ่น สเปรย์นี่มันบ่มีกลิ่นลาเวนเดอร์นะ โอ้ยจะเอาอะไรมั่งเนี่ยพี่น้องเอ๋ย ของหลายพี่น้องของหลาย ของหลายอยู่ โอ้โดนเหมาะ เอาไปให้หลาน โอ้ย น้อง ซื้อของใช้ของสอย นี่ล่ะ ชีวิตประจำ ยายบลก็ได้โอ้ยแต่ละมื้อพี่น้อง ออกมาหาแนวอยู่แนวกินมาธุระธุรัง ได้หยังก็เอาไปฝากลูกฝากหลานไปตัวบัดนี้ ว่าสิซื้อกระปุกบ่ได้ซ้ำพี่น้องบัดนี้กระปุกบ่ได้ เอาอัน ปลาร้าไปไว้ใส่ส้มตำกันนะคือบ่มียี่ห้อเจ้าของกินบัดนี้ บ่มีพี่น้อง บ่มีซ้ำ มันแต่ยี่ห้ออื่น ยี่ห้อเจ้าของกินผัดบ่มี ร้านใหญ่เด้พี่น้องร้านค้านี่ร้านใหญ่ใหญ่ มีเบิดทุกอย่างซุแนวของใช้ของสอยของอยู่ของกิน โอวัลติน บ่มีซ้ำ น้ำมันก็มีแต่แพงๆโอ้น้ำมันยางขึ้นคักเลยเนาะน้ำมันพืชเนาะ เอายายดีตัวนี้ว่ามันผู้ใด เจ้าเอารถหยังมา ป๊าด ขึ้นคักขึ้นแน่แท้แต่กี้เท่าไหร่นะ ป๊าด ของเฮาจังบ่ขึ้น <laughs> ยายดีว่าของเฮาจังบ่ขึ้นว่าซั่นขึ้นเบิดแต่ละของเขาว่าซั่นน่ะ ขึ้นก็สิซื้อตัวเฮาหาบ่ได้แหม เฮาเฮ็ดเอาบ่ได้เฮาก็สิได้ซื้อคือเก่าตัว อ้ายเนาะ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด นีเวีย เซทอสพี่น้อง ไปแบบฉีด รสหอมปกป้อง เอสโคโลน มอสโคโลน มาเซียวกระปุกก็บ่ได้ บ่มี ครีมทาผิว เบบี้ไมของเด็กน้อย โอเค อ่ะเด็กของใส่พี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่ไปก่อน หนักหนักหนัก จ้า โอเคคิดตังอ่ะพี่น้องเดี๋ยวยายบลจะได้กลับบ้านได้บัดนี้คิดของก่อน ฮอดบ้านแล้วพี่น้องพี่น้องป้องไปฮอดบ้านแล้วโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนแฮง ยายบุญมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วเอาขนของลงรถน้องฟาง โอ้ยมานักบอกแตงโม โอ้ยหิ้วไหวไหมเนี่ยเอาถุงเปล่าลงมาลูกนี่ตรงนี้ ไปถึงบ้านแล้ว ได้ของใส่ได้บักแตงโมพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเมื่อยฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง บ่ได้ฮอดกระปุก ขาดตลาด ว้ายมาเบิ่งมาได้หยังมาแน่บัดนี้พี่น้องโอ้ยเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามตั้งแต่ไปจนกลับ น้องฟางน้องฟาง ฟังฝันหล่อมืดมืดพี่น้อง